Promlao
ในเช้าของวันที่ 13 สิงหาคม ปี 2018 ได้มีการหายตัวไปของหญิงสาวที่ตั้งครรภ์ได้ 15 สัปดาห์ และลูกๆของเธออีก2คน หญิงสาวที่เป็นเพื่อนสนิทกับเธอได้ติดต่อเธอหลายครั้ง แต่ไม่สามารถติดต่อได้เลยแม้แต่ครั้งเดียว จนได้รู้ว่าเธอได้หายตัวไปจากบ้าน จึงได้โทรแจ้งความกับตำรวจแชนนวัตกับลูกสาวอีก2คน คือเบลล่าแมรี่วัตเซเลเต้แคทเธอรีนวัต สำนักข่าวเดนเวอร์โพสต์ได้สัมภาษณ์คริสเกี่ยวกับการหายตัวไปของลูกๆและภรรยาของเขา คริสได้ให้สัมภาษณ์ออกสื่อว่าแชนนเบลล่าเซเลเต้คุณออกไปอยู่ที่ไหน ได้โปรดกลับมาถ้ามีใครพาเธอไปช่วยพากลับมาทีฉันต้องการพบทุกคนฉันต้องพบพวกเธออีกครั้งคำว่าบ้านจะไม่สมบูรณ์ถ้าไม่มีพวกคุณอยู่ที่นี่ ในการให้สัมภาษณ์นั้นคริสดูไม่มีความจริงใจหรือเสียใจแม้แต่น้อย และจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ไปสอบถามกับเพื่อนสนิทเพื่อนบ้าน เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่ครอบครัวของทั้งคู่จากการสอบถามมาจากทุกๆคนทุกคนเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าคริสนั่นแหละ อาจมีส่วนเกี่ยวข้องในการหายตัวไปของลูกๆและภรรยา และในที่สุดก็พบทั้ง3คนเป็นศพถูกอำพรางไว้ที่บ่อเก็บน้ำมันในเมืองเฟเดริกโคโลราโดซึ่งคนที่น่าสงสัยมากที่สุดในการหายตัวไปครั้งนี้ก็คือ Chris Watts แทมมี่ลี เจ้าหน้าที่สำนักงานสืบสวนโคโลราโดต้องการให้คริสนั้นมาเข้าเครื่องจับเท็จหลังจากผลจากเครื่องจับเท็จออกมาและคะแนนของคริสไม่ผ่านเขาโดนสอบสวนอีกครั้งเป็นเวลานานหลายชั่วโมงแต่คริสก็ยังยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของภรรยาและลูกๆคริสเริ่มรู้สึกตึงเครียดและกดดันจากการโดนสัมภาษณ์เป็นเวลานานเขาได้ขอไปพบกับพ่อของเขาและได้ยอมรับกับพ่อในที่สุดว่าเขาได้นอกใจภรรยาจริงๆและเขานั่นเองเป็นคนที่ฆ่าแชนแนนคริสอ้างกับพ่อว่าเขาโกรธภรรยาของเขามากที่เธอนั้นได้บีบคอลูกๆจนเสียชีวิตและในตอนที่คริสได้สารภาพกับพ่อของเขาเขายังไม่รู้ว่าได้มีเจ้าหน้าที่ได้ดักฟังและอัดวิดีโอเอาไว้ ก่อนเหตุฆาตกรรมนี้จะเกิดขึ้นนั้น Chris Watts กับแชนนอนวัตทั้งคู่ได้เจอกันเมื่อปี 2009 เขาได้พบกันใน Facebook และได้เริ่มออกเดทกันทั้งคู่ได้พัฒนาความสัมพันธ์และได้ตัดสินใจแต่งงานกันในที่สุดเมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน ปี 2012 พวกเขาทั้งสองคนได้ย้ายไปอยู่ด้วยกันที่เมืองเฟเดริก รัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา เพื่อสร้างบ้านสร้างครอบครัวและเริ่มต้นอนาคตด้วยกัน ในวันที่ 17 ธันวาคม 2013 พวกเขาได้ให้กำเนิดลูกสาวหนึ่งคนคือเบลล่าแมรี่วัตแชนแนนเธอตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่ได้ลูกสาวคนแรกของเธอ เธอใช้เวลาทุกนาทีเพื่อดูแลของขวัญสุดล้ำค่าของเธอ และในวันที่ 17 กรกฎาคม ปี 2015 เธอได้ให้กำเนิดลูกสาวอีกหนึ่งคน คือเซเลเต้ แคทเธอรีนวัตและมีชื่อเล่นว่าซีซี เชแนนเธอตื่นเต้นมากที่ได้ลูกสาวอีกคน ซึ่งลูกสาวทั้งสองเกิดด้วยความช่วยเหลือจากเทคนิคทางการแพทย์ เพราะเชแนนไม่สามารถให้กำเนิดลูกได้โดยวิธีธรรมชาติ เพราะเธอนั้นป่วยเป็นโรค SLE หรือเรียกในภาษาไทยว่าโรคพุ่มพวง ยังไม่เท่านั้น ลูกสาวคนเล็กเกิดมาด้วยภาวะหลอดอาหารตีบตั้งแต่กำเนิดจำเป็นต้องผ่าตัดและรักษาตัวที่โรงพยาบาลทำให้คริสและแชนแนนมีภาระเพิ่มขึ้นที่สูงมาก เพราะทั้งคู่มีรายได้รวมกันอาจไม่พอใช้จ่ายในหลาย ๆ ทาง ทั้งภรรยาที่ยังต้องเข้ารับการผ่าตัดกระดูกที่คอทำให้มีค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดที่สูงมาก และยังมีหนี้บัตรเครดิตเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษา ค่ารักษาพยาบาล ค่าผ่อนบ้าน ผ่อนรถ นอกจากนี้สมาคมเจ้าของบ้านยังฟ้องพวกเขาเรื่องค่าธรรมเนียม HOA ที่ค้างชำระ และนั่นเองก็ทำให้ทั้งคู่ถูกฟ้องล้มละลาย ด้วยหนี้สินทั้งหมด 400,000 กว่าดอลลาร์สหรัฐ แต่ด้วยความมุ่งมั่นของทั้งสอง เขาสามารถพาครอบครัวผ่านมรสุมชีวิตมาได้ คริสและแชนแนนพวกเขามีโอกาสได้ทำงานที่มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น แชนแนนนั้นได้เป็นเซลล์ขายตรง และได้เป็นพนักงานดีเด่นของบริษัท เธอประคับประคองครอบครัวให้เดินหน้าต่อไปได้ ท่ามกลางสภาพเศรษฐกิจในครอบครัวที่กำลังย่ำแย่ เธอทำงานหนักเพื่อลูกๆและครอบครัว เพื่อให้เดินต่อไปได้อย่างราบรื่นมากที่สุด ส่วนคริสเขาได้เป็นวิศวกรในบริษัทอนาดาโกปิโตรเลียม ทั้งคู่ต่างก็มุ่งมั่นและตั้งใจทำงานกันมาโดยตลอด เพื่อให้ครอบครัวนั้นสามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้ แชนแนนเธอได้รับข่าวดี เขาได้ตั้งครรภ์ลูกคนที่ 3 ด้วยวิธีการธรรมชาติ เธอดีใจเป็นอย่างมาก และตั้งใจว่าจะเซอร์ไพรส์สามีของเธอ ในวันที่ 11 มิถุนายน ปี 2018 แชนแนนเธอได้อัดวิดีโอเซอร์ไพรส์คริสว่าเขานั้นได้ตั้งท้องลูกคนที่ 3 คริสประหลาดใจมากกับการตั้งครรภ์ของภรรยา เขาดูตื่นเต้นมากในวิดีโอ เยี่ยมไปเลย เขาพูดกับภรรยาก่อนที่เขาจะจูบเธอ ในวันที่ 14 มิถุนายน ปี 2018 เชนแนนได้บันทึกวิดีโอของลูกสาวในขณะนั่งในรถ เบลล่าลูกสาววัย4 ขวบได้ร้องเพลงถึงพ่อเขาว่า
Daddy is a hero. He helps me grow up strong. He helps me snuggle too. He reads me books. He ties my shoes. If you're a hero, blue and blue, my daddy, daddy, I love you. Oh, I love.
เหตุการณ์ก็ดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างปกติ ภรรยาได้วางแผนที่จะเฉลยเพศลูกคนที่ 3 ให้กับครอบครัวของคริสและของเธอในวันที่ 19 สิงหาคม ปี 2018 โดยการอัลตราซาวด์แชนแนนเธอดูตื่นเต้นเป็นอย่างมาก แต่กลับกันคริสดูไม่ได้ตื่นเต้นหรือดีใจเท่าไหร่นัก และเหตุการณ์หลังจากนี้จะนำไปสู่การฆาตกรรมที่สะเทือนใจคนทั้งโลก เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ 13 สิงหาคม ปี 2018 ณ เมืองเฟเดริก รัฐโคโลราโด สหรัฐอเมริกา แต่ก่อนที่จะเกิดการฆาตกรรมครอบครัวนั้น ในวันที่ 27 มิถุนายน ปี 2018 เชนแนนเธอได้พาลูกๆทั้งสองคนไปพักผ่อนที่รัฐนอร์ทแคโรไลนาประมาณ 5 สัปดาห์ ในขณะที่สามีของเธออยู่บ้านและทำงาน เนื่องจากไม่สามารถลาพักร้อนได้เป็นเวลานานเกินไป แต่คริสก็บอกกับเชนแนนว่าเขาจะตามไปในสัปดาห์สุดท้าย เพื่อใช้เวลาร่วมกัน ในตอนที่เชนแนนและคริสไม่ได้อยู่ด้วยกันในช่วงพักร้อนทำให้เธอนั้นรู้สึกใจไม่ดี เขาคิดว่าสามีของเธอนั้นนอกใจเพราะคริสจะไม่ค่อยรับสายเชนแนนเขาก็เอาแต่บอกว่าทำงานอยู่ตลอดเวลา และเริ่มทะเลาะกันบ่อยครั้ง คริสก็บอกว่าเขาไม่ค่อยมีความสุขที่จะมีลูกคนที่3กับเธอ เขาพอใจที่มีแค่เบลล่ากับซีซีมากกว่า คริสได้นอกใจเชนแนนจริงๆ เขาได้พบรักกับเพื่อนร่วมงานที่ชื่อว่านิโคล แคสซินเจอร์ ทั้งคู่แอบไปออกเดทกันอยู่บ่อยครั้ง ในตอนที่เชนแนนพาลูกๆไปพักร้อน และคริสนั้นมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับชู้ของเขา เขายังบอกกับชู้ด้วยว่ากำลังจะหย่าขาด และตอนนี้ได้แยกกันอยู่กับเชนแนน ไม่กี่วันก่อนที่คริสจะบินไปหาเชนแนน เขาได้พานิโคลไปเที่ยวที่ต่างๆ และได้ค้างคืนด้วยกันที่ Great Sand Dunes National Park นิโคลนั้นมักจะชอบส่งรูปที่วาบหวิวให้กับคริสอยู่บ่อยครั้ง และคริสเองก็ได้เก็บรูปพวกนั้นไว้ ในแอปพลิเคชันที่เป็นรูปเครื่องคิดเลขทำให้ภรรยาของเขาจะค้นจะรื้อโทรศัพท์ของคริสยังไง ก็ไม่พบเจออะไรแม้แต่นิดเดียว ในวันที่ 30 กรกฎาคม ปี 2018 คริสได้บินไปหาเชนแนนและลูกๆของเขา คริสมีท่าทีที่ไม่เหมือนเคย เขาทำตัวต่างจากเมื่อก่อนไปมาก ถึงขั้นปฏิเสธที่จะมีเซ็กกับภรรยาของเขา เชนแนนเห็นอาการของคริสที่เป็นแบบนี้ก็ได้แต่สงสัยว่าในช่วงที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันนั้น คริสไม่คิดถึงเขาบ้างเลยหรอ เขาทำท่าทีดูห่างเหินเกินไป จนเชนแนนต้องปรึกษาเรื่องนี้กับเพื่อนของเธอ และเพื่อนก็พยายามปลอบใจ เพื่อไม่ให้เชนแนนนั้นต้องคิดมาก เชนแนนนึกขึ้นได้ว่าที่คริสทำตัวห่างเหินกับเธอ อาจเป็นเพราะว่าเชนแนนนั้นเคยทะเลาะกันกับฝ่ายพ่อแม่ของคริส เรื่องที่พ่อแม่ของคริสนั้นสั่งอาหารที่มีส่วนผสมของถั่วลิสงให้กับลูกๆของเธอ เพราะลูกสาวทั้งสองคนนั้นแพ้ถั่วลิสงและอาจอันตรายถึงชีวิตได้ ฉะนั้นก็เลยคิดว่านั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คริสเหินห่างกับเธอ ในวันที่ทั้งคู่กลับมาถึงบ้านก็ยังคงทะเลาะกันตลอด เชนแนนเลือกที่จะเซอร์ไพรส์เพศของลูกในท้อง และได้บอกกับคริสไปเลยว่าลูกในท้องคือเพศชาย และจะตั้งชื่อลูกว่านิโก้ลีวัต ในเวลาต่อมา เชนแนนเธอติดงานของบริษัท ซึ่งต้องบินไปที่รัฐอาริโซนากับเพื่อนสนิทของเธอ และไม่สามารถพาลูกไปด้วยได้ จึงจำเป็นต้องให้ลูกๆอยู่กับสามีของเธอ เชนแนนพยายามปรับความเข้าใจกับสามี พยายามโทรหาและขอคุยกับลูกๆ แต่ทางคริสเองกลับส่งรูปภาพที่เป็นตุ๊กตาที่มีทิชชู่คลุมหน้ากลับมาให้เธอ ในช่วงที่เชนแนนติดงานอยู่ที่รัฐอาริโซนา คริสไม่ได้อยู่เลี้ยงลูกๆเลย เขาได้จ้างพี่เลี้ยงที่เป็นลูกสาวของเพื่อนเขา มาเลี้ยงลูกๆแทนในวันที่ 11 สิงหาคม ปี 2018 เพราะคริสนั้นได้นัดกับชู้ของเขาเพื่อไปออกเดทกันอีกครั้ง ที่ร้าน The Lazy Dog Sport Bar and Grill รัฐโคโลราโด ในเช้าวันที่ 12 สิงหาคม ปี 2018 ฉะนั้นเขาก็ได้ส่งข้อความหาคริสว่า สวัสดีตอนเช้าที่รัก ฉันคิดถึงคุณมากๆขอฉันดูรูปลูกๆหน่อยได้ไหมคริสก็ส่งรูปลูกๆให้แชนแนนดูให้หายคิดถึงและหลังจากนั้นคริสก็บอกกับเพื่อนร่วมงานของเขาว่าวันนี้จะไปเช็คพื้นที่บ่อน้ำมันดิบแทนที่เพื่อนของเขาเองและในวันต่อมาเมื่อเวลา 1:48 น.ของวันที่ 13 สิงหาคม ปี 2018 แชนแนนเดินทางกลับมาจากอาริโซนาโดยได้บอกกับเพื่อนสนิทของเธอนิโคลแอตคินสัน ว่ามีนัดอัลตราซาวด์กับหมอและได้ขอให้เพื่อนของเธอนั้นไปส่งแอตคินสันก็ไม่ได้ติดขัดอะไรและตอบตกลงเวลา 2 นาฬิกาแอตคินสันได้ไปส่งชาแนนถึงหน้าบ้านของเธอที่เฟเดริกหลังจากที่เดินทางไปทำธุระด้วยกันมาและนั่นก็คือครั้งสุดท้ายที่เขาได้เจอหน้ากัน ในตอนเช้าของวันแอตคินสันพยายามติดต่อเธอหลายครั้งแต่ก็ไม่สามารถติดต่อชาแนนได้เลยเพราะปกติแล้วชาแนนจะเป็นคนที่ติดโทรศัพท์และโซเชียลมีเดียเป็นอย่างมากเมื่อแอตคินสันไม่สามารถติดต่อเพื่อนของเธอได้เขาได้ตามไปที่คลินิกที่ชาแนนได้นัดกับหมอเพื่ออัลตราซาวด์แต่ก็ไม่ได้พบชาแนนอยู่ที่นั่นแอตคินสันเลยได้ขับรถไปที่บ้านของชาแนนที่เฟเดริกเพื่อมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอหรือเปล่า เมื่อมาถึงที่บ้านก็ไม่พบใครเลยเขาพยายามตะโกนเรียกแต่ก็ไม่ได้รับการตอบกลับมาเลย เวลา 13:37 น.แอตคินสันได้โทรหาตำรวจว่าเขาไม่สามารถติดต่อเพื่อนของเขาได้และเขาก็ไม่ได้ไปพบหมอตามที่นัดไว้ด้วยเลยทำให้แอตคินสันไม่สบายใจเป็นอย่างมากเพื่อนสนิทของเธอได้หายตัวไปเธอเป็นกังวลจึงขอให้ตำรวจได้เข้าไปตรวจสอบในบ้านว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าหลังจากที่เธอได้โทรแจ้ง 911 ไปแอตคินสันบอกกับตำรวจว่าตอนที่เธอไปบ้านของวัดนั้นเธอเห็นรถของชาแนนอยู่ในโรงรถและพบว่ามันน่าสงสัยเมื่อไม่มีใครมาเปิดประตู จากนั้นไม่นาน ตำรวจก็ได้ตรงไปที่บ้านของชาแนนตามที่ได้รับแจ้งเมื่อตำรวจเดินทางไปยังบ้านของครอบครัววัดตำรวจได้พบกับรถของชาแนนที่จอดอยู่ในโรงรถจริงๆตามที่ได้รับแจ้งและรองเท้าคู่โปรดของเธออยู่ภายในบ้านที่สามารถมองเห็นได้ทางหน้าต่างเจ้าหน้าที่ทำการสำรวจบริเวณรอบๆบ้านพวกเขาพบกับความว่างเปล่าและไม่มีใครอยู่ที่นั่นทางเจ้าหน้าที่เลยติดต่อไปหาคริสเพราะเขาไม่ได้อยู่ที่บ้านจากนั้นไม่นานคริสก็มาถึงและได้พบกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณบ้านของเขาและได้เปิดบ้านให้เจ้าหน้าที่ได้เข้าไปสำรวจข้างใน ตำรวจได้ถามถึงการหายตัวไปของภรรยาและลูกๆของเธอเมื่อคริสพูดกับตำรวจในวันนั้นเขาบอกว่าภรรยานั้นจะไปบ้านเพื่อนแต่ทางภรรยาเองก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเพื่อนคนไหนคริสแสดงท่าทางตกใจและเป็นกังวลกับการหายตัวไปของภรรยาและลูกๆของเขาอีกทั้งยังเดินไปขอข้อมูลกล้องวงจรปิดจากเพื่อนบ้านพร้อมกับตำรวจอีกด้วย นาธาน ทรินาสติชเพื่อนบ้านของคริสเขาได้เปิดภาพวงจรซึ่งตำรวจก็ยืนดูพร้อมกับคริสด้วยเผยให้เห็นว่าคนเดียวที่ออกจากบ้านก็คือคริสและเขากำลังขนของบางอย่างขึ้นบนรถของเขา ในวันที่ 15 สิงหาคม ปี 2018 คริสถูกจับกุมตัวในที่สุดตามคำให้การการจับกุมระบุว่า เขาไม่ผ่านผลการทดสอบเครื่องจับเท็จและยอมรับสารภาพว่าเขาเป็นคนลงมือฆ่าภรรยาของเขาเองแรงจูงใจในการฆาตกรรมครั้งนี้มาจากการที่เขาได้มีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับหญิงอื่นที่ชื่อว่านิโคล แคสซินเจอร์ ในระหว่างการสอบปากคำคริสอ้างว่าภรรยาเป็นคนลงมือบีบคอลูกด้วยความโกรธที่เขาจะแยกทางกันหลังจากนั้นเขาก็ได้บีบคอภรรยาจนเสียชีวิตและนำร่างของภรรยาไปฝังในพื้นที่เก็บน้ำมันของบริษัทที่เขาได้ทำงานอยู่นั่นเองแต่ในความเป็นจริงคริสคือคนที่ลงมือฆาตกรรมลูกๆและภรรยาของเขาเขาให้การแต่ละครั้งเขาพยายามจะโยนความผิดให้ภรรยาว่าภรรยานั้นเป็นคนที่ลงมือฆาตกรรมลูกๆทั้งสองคนศพของทั้ง3คนถูกพบในบริเวณที่ทำงานของคริสร่างของลูกๆถูกพบในบ่อน้ำมันคนละบ่อและภรรยาที่กำลังอุ้มท้องลูกคนที่3พบถูกฝังอยู่ไม่ไกลจากศพของลูกๆในบริเวณใกล้เคียงกันในบ่ายของวันที่16สิงหาคมปี 2018 ทีมสอบสวนได้ไปสถานที่ที่คริสนั้นได้นำศพไปฝังในพื้นที่เก็บน้ำมันของบริษัทที่คริสได้ทำงานอยู่เพื่อนำร่างของภรรยาและลูกๆของเขาออกมา เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน ปี 2018 คริสได้ยอมรับสารภาพว่า เขาได้ลงมือฆาตกรรมภรรยาและลูกๆของเขาจริงหลังจากที่ทะเลาะกันเรื่องขอหย่า ในระหว่างที่คริสกำลังลงมืออยู่นั้นเบลล่าลูกสาวก็เข้ามาเห็นพอดีคริสจึงบอกกับเบลล่าว่าแม่กำลังป่วยอยู่จากนั้นคริสจึงใช้ผ้าปูที่นอนคลุมร่างของภรรยาที่หมดลมหายใจไปแล้วขนขึ้นรถยนต์ของเขาและได้พาลูกๆไปด้วยแต่ในตอนนั้นลูกทั้งสองคนยังมีชีวิตอยู่เมื่อคริสไปถึงที่ทำงานของเขาคริสเริ่มขุดหลุมเพื่อจะฝังศพของภรรยา หลังจากนั้นคริสได้ลงมือฆาตกรรมลูกสาวคนเล็กด้วยการเอาผ้าปิดปากและอุดจมูกของเธอจนซีซีนั้นขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตในที่สุดเมื่อเบลล่าเห็นพ่อของเขาได้ฆาตกรรมน้องสาวของตัวเองด้วยความไร้เดียงสาเบลล่าพูดกับพ่อว่าหนูจะต้องเป็นเหมือนที่น้องเป็นใช่ไหมและเบลล่าได้พูดขึ้นมาว่าอย่าค่ะพ่ออย่าทำเบลล่าขอร้องอ้อนวอนขอชีวิตกับพ่อแต่คนเป็นพ่อนั้นไม่ได้ใจอ่อนลงเลยแม้แต่นิดเดียวคริสได้บีบคอเบลล่าจนเธอนั้นขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตในทันทีหลังจากนั้นคริสก็กลับไปทำงานตามปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย และคริสถูกตัดสินให้มีความผิดทั้งหมด 9 ข้อหาทั้งการฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาฆาตกรรมเด็กที่มีอายุต่ำกว่า 12 ปีปิดบังอำพรางศพและการยุติการตั้งครรภ์อย่างผิดกฎหมายเพราะว่าแชนแนนนั้นได้อุ้มท้องลูกอีกหนึ่งคนและนั่นเองทำให้คริสได้รับโทษแค่เพียงจำคุกตลอดชีวิตเพราะว่าเขายอมรับสารภาพการกระทำทั้งหมดของเขา ในวันที่ 30 กันยายน ปี 2020 ทาง Netflix ได้ปล่อยภาพยนตร์สารคดี American Murder: The Family Next Door เพื่อตีแผ่และถ่ายทอดถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับการฆาตกรรมครอบครัวเป็นการหยิบยกภาพจากเหตุการณ์จริงมาเรียบเรียงต่อกันทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นวิดีโอที่อัดถ่ายด้วยกันเองในครอบครัวโพสต์ข้อความบนโลกโซเชียลและภาพต่างๆที่ได้รับมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเอง นี่อาจจะเป็นอาชญากรรมที่ไร้มนุษยธรรมและสะเทือนขวัญมากที่สุด คดีการฆาตกรรมสมาชิกในครอบครัวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์และลูกสาวอีก2คน เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นเพียงเพราะสามีอยากจะออกจากครอบครัวเพื่อไปมีรักใหม่ และจะจบเรื่องราวทั้งหมดนี้ด้วยความรุนแรง แต่สุดท้ายนั้นก็ลงเอยด้วยการฆาตกรรมยกครัวในที่สุด เหตุการณ์ในครั้งนี้กลายเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมที่น่าตกใจและเผยแพร่มากที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา Chris Watts เขาเป็นผู้ชายที่ดูเหมือนจะมีครบทุกอย่าง ทั้งครอบครัว หน้าที่การงาน และอาศัยอยู่ด้วยกันในบ้านชานเมืองที่โคโลราโดที่สวยงาม แต่ภาพของสิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบในตอนนี้ กลับสร้างเรื่องราวที่แตกต่างออกไป ภาพความรุนแรงที่เกิดขึ้นในครอบครัว เหยื่อถูกโทษว่าเป็นต้นเหตุในการฆาตกรรมลูกๆ และคนที่พยายามอย่างสุดความสามารถเพื่อประคับประคองชีวิตคู่ให้รอดนั้น กลับกลายต้องเป็นเหยื่อ และต้องจากโลกนี้ไปโดยไม่มีทางหวนกลับคืนมา